ปฏิปทาของพระธุดงค์กรรมฐานสายท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตมหาเถระเสนอ ตอนที่ 56 เรื่อง รู้เท่าทันกลมารยาของกิเลสประเภทสวมรอย การพิจารณาด้วยสติปัญญาอยู่โดยสม่ำเสมอ แม้ขณะขบฉันหรือรับประทาน กระแสแห่งธรรม เครื่องส่องสว่างยังมีทางเกิดได้ไม่เลือกการ ดังท่านพระอาจารย์มั่นเมตตาเล่าให้ฟังทั้งเรื่องผิดและเรื่องถูก นับว่าเป็นเครื่องเสริมสติปัญญาสำหรับท่านที่สนใจได้ดี เรื่องเกิดความเบื่อหน่ายในอาหารขณะพิจารณาก่อนลงมือรับประทาน แม้อุบาสิกาที่นุ่งขาวห่มขาวก็เป็นเหมือนท่านอยู่บ้าง ในวงพระปฏิบัติก็มีบางรายเป็นในลักษณะเดียวกันกับท่าน แต่จะขอผ่านไป จะนำมาลงบ้างเป็นบางตอน เฉพาะผู้หญิงนุ่งขาว คือสมัยท่านพักอยู่วัดหนองผือ จังหวัดสกลนคร ก็มีอุบาสิกาคนหนึ่งมาเล่าถวายท่าน ถึงเหตุการณ์ที่ตนรับประทานอาหารไม่ได้มา 2-3 วันแล้ว เพราะความปฏิกูลเบื่อหน่ายอาหาร ตลอดร่างกายทุกส่วนของตนและผู้อื่น ทำให้เบื่อทั้งอาหาร เบื่อทั้งร่างกาย และเบื่อทั้งชีวิตความเป็นอยู่ในอิริยาบถต่างๆ นอนไม่หลับ มองดูอาหาร ซึ่งเคยถือว่าเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงร่างกายจิตใจมาแต่วันเกิด ก็กลายเป็นสิ่งปฏิกูลเหลือประมาณ เกินกว่าจะฝืนรับได้ลงคอ มองดูร่างกายของตนและของผู้อื่น เห็นเต็มไปด้วยความปฏิกูลทั้งสิ้น ราวกับป่าช้าผีดิบมาตั้งอยู่กับร่างกายทุกส่วน ไม่มีเว้นส่วนใดว่าไม่เป็นปฏิกูลและป่าช้าเสียเลย นอกจากเบื่ออาหารแล้ว ยังทำให้เบื่อหน่ายตัวเอง และเครื่องนุ่งห่มที่หลับนอนต่างๆ เบื่อหน่ายความเป็นอยู่ เบื่อหน่ายโลกทั้งมวล ไม่มีแม้สิ่งหนึ่งที่น่ารักชอบใจ และชวนให้อยู่ในอิริยาบถต่างๆ มักบ้วนแต่น้ำลายเป็นประจำ เพราะความปฏิกูลสัญญาคอยเตือนอยู่เสมอ ท่านพระอาจารย์ได้เมตตาอธิบายให้ฟังอย่างเผ็ดร้อนถึงใจเช่นกัน จนอุบาสิกาคนนั้นยอมรับความสำคัญผิดต่างๆ ที่หลอกลวงตัวเอง จนเลยขอบเขตความพอดีแห่งธรรมว่าเป็นความผิดโดยสิ้นเชิงนับแต่วันนั้น เวลาเธอมากราบเยี่ยมรับการอบรม ท่านถามถึงเรื่องนั้น เธอก็กราบเรียนด้วยความเลื่อมใส และปฏิบัติตามท่านโดยสม่ำเสมอตลอดมา เรื่องทำนองนั้นก็ได้หายไปไม่มาปรากฏอีกเลยจึงเป็นเรื่องน่าคิดในวงปฏิบัติที่มักมีสิ่งแปลกๆแฝงขึ้นมากับบางรายอยู่เสมอทั้งผิดและถูก ถ้าไม่มีครูอาจารย์คอยแนะแนวทางให้ก็อาจเห็นผิดไปได้ทั้งที่ตนเข้าใจว่าถูก สติปัญญาจึงเป็นธรรมจำเป็นต่อการปฏิบัติในธรรมทุกชั้นไม่ควรให้ห่างไกล การปฏิบัติแบบสบายเกินไปไม่ละเอียดถี่ถ้วนในจิตที่ทำ อาจได้รับความสลดสังเวชและสมเพชเวทนาจากผู้อื่นเพราะความรู้ง่ายเห็นง่ายและจ่ายเร็วของตนโดยขาดการพิจารณาไตร่ตรองให้รอบคอบก่อนนำออกไปใช้ก็ได้การปฏิบัติและผลที่ได้รับแทนที่จะเด่นเลยกลับด้อยลงเพราะความไม่รอบคอบเข้าทำลาย ข้อนี้ ท่านนักปฏิบัติธรรมเราควรสนใจเป็นพิเศษ หากไม่สุดวิสัยของสติปัญญาจริงๆอย่าให้มีขึ้นได้ เนื่องจากธรรมไม่เหมือนโลกเพราะเป็นความละเอียดสุขุมต่างกันอยู่มากโลกคิดไม่ผิดพูดไม่ผิดและทำไม่ผิดแต่ผู้ปฏิบัติธรรมฝืนคิดแบบโลกพูดแบบโลกและทำแบบโลกย่อมผิดอย่างน่าสังเวชในทันทีทันใด เพราะความนิยมระหว่างโลกกับธรรมมีลึกตื้นหยาบละเอียดต่างกันเช่นโลกเขาเรียนและสอนเป็นชั้นเป็นภูมิตามกฎและความนิยม เวลาสอบได้ต้องมีประกาศนียบัตรเป็นเครื่องแสดงและรับรองยืนยันตามชั้นที่สอบได้เพื่อความสะดวกในการงานจากวิชาที่สอบได้และเกียรติยศชื่อเสียงตามวิสัยของโลกที่นิยมกัน แต่ธรรมปฏิบัติของผู้บำเพ็ญจะคิดแบบโลกพูดแบบโลกและทำแบบโลกเช่นสอบและคะแนนกันว่าได้สำเร็จชั้นนั้นภูมินั้นหรือได้สมาธิสมาบัติอรหัตมรรคอรหัตผลย่อมขัดต่อจารีตประเพณีของผู้ปฏิบัติธรรม ธรรมย่อมกลายเป็นโลกและหยาบโลนยิ่งกว่าโลกเสียอีก แทนที่จะน่าอนุโมทนาในกิริยาที่แสดงออกแต่กลับทำให้ผู้อื่นเอื่อมระอาไปตามๆกัน เพื่อความราบรื่นดีงามของผู้ปฏิบัติมุ่งอรรถมุ่งธรรมเป็นที่อบอุ่นมั่นใจแก่ตนควรจะเป็นไปในทางสงบ แม้ จะสำเร็จจนถึงขั้นพระอรหัตผลก็รู้โดยทางสันทิฏฐิโกหรือปัจจตังเวทิตโบวิญญูหิแห่งความบริสุทธิ์ใจ ไม่แสดงออกแบบโลกโลกอันเป็นความอยากหิวโหยย่อมเป็นการเทิดเกียรติทั้งแก่ตนและพระศาสนาอย่างสุขุมนุ่มนวล ไม่แฝงไปกับความกระเทือนน้ำล้นฝั่งซึ่งสุดท้ายก็คือโลกเต็ม 100% ไม่มีธรรมของจริงตามคำกล่าวอ้างแม้กระพี้ติดแก่นที่เรียกว่าธรรมสมเพศเวทนา ท่านผู้บรรลุธรรมแล้วผู้อื่นจะทราบได้หรือไม่โดยทางใดนั้น ย่อมทราบได้โดยทางเหตุผลของการโต้ตอบสนทนาระหว่างผู้ปฏิบัติด้วยกันและรู้ด้วยกัน อันหนึ่งทราบได้จากการบรรยายธรรมในภาคปฏิบัติทางจิตภาวนาหนึ่ง ทราบได้จากการอธิบายธรรมให้ผู้มาศึกษาจิตภาวนาที่กำลังติดขัดอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งตามภูมิของตนจนเข้าใจหายสงสัยในจุดนั้นๆหนึ่งเช่นผู้ปฏิบัติกำลังติดขัดอยู่ในอวิชชาว่าขณะจิตจะหลุดพ้นจากอวิชชาจริงๆนั้นจิตปฏิบัติต่ออวิชชาอย่างไรจึงหลุดพ้นไปได้ผู้ที่หลุดพ้นอวิชชาไปแล้วย่อมตอบได้อย่างรวดเร็วและง่ายดาย แม้ผู้กำลังจะก้าวจากภูมิอวิชชาอยู่แล้วก็เข้าใจความหมายไปโดยลำดับ หรืออาจเข้าใจและก้าวล่วงไปตามอุบายที่ท่านให้นัยยะในขณะนั้นก็ได้ แต่ถ้าจิตยังไม่หลุดพ้นจะอธิบายไม่ถูกกับจุดของอวิชชาอย่างแท้จริงเลย แม้เรียนเรื่องอวิชชามาจนจำแม่นเพราะอวิชชาในความจำกับอวิชชาแท้ไม่เหมือนกันหรือไม่ใช่อันเดียวกันผู้รู้อวิชชาตัวจริงแล้วแม้ไม่ได้เรียนลวดลายเล่ห์เหลี่ยมของอวิชชาอย่างกว้างขวางมากมาย ก็ไม่สงสัยและไม่ติดอวิชชา เช่นเดียวกับผู้รู้อภิธรรมแท้แล้วแม้ไม่เรียนอภิธรรมอย่างกว้างขวางพิสดาร ก็ไม่สงสัยและไม่ติดอภิธรรมผิดกับผู้เรียนอวิชชาและเรียนอภิธรรมแต่ไม่รู้ตัวจริงของอวิชชาและตัวจริงของอภิธรรมเป็นไหนๆนอกจากทั้งเรียนทั้งรู้จริงแล้วแม้ไม่มีใครบอกก็เข้าใจ เพราะผู้ไม่เข้าใจกับผู้เข้าใจธรรมเหล่านั้นอยู่ในฉากเดียวกัน จึงหมดทางอยากรู้อยากเห็นว่า ธรรมเหล่านั้นเป็นอะไรต่อไปอีกเช่นเดียวกับเจ้าของโค อยากพบตัวโค แล้วติดตามรอยโคไปไม่ลดละจนถึงตัวโค ย่อมหยุดตามรอยโคในขณะที่พบตัวโคทันทีฉะนั้น เมื่อท่านอ่านมาพบโวหารป่า กรุณาให้อภัยผู้เขียนซึ่งเป็นป่าเอามากๆด้วยที่เพ้อไป ไม่เข้าหลักเข้าเกณฑ์เพราะภายในตัวพระป่ามีแต่ธรรมะเพ้อจนหน้าเวียนศีรษะไม่ค่อยมีธรรมะที่น่าเพลินแฝงอยู่เลย กรุณาปฏิบัติด้วยตัวเองจนรู้ขึ้นกับตัวนั้นแลจะเป็นที่แน่ใจและภาคภูมิยิ่งกว่าการอ่านการฟังจากผู้อื่นเพราะการทราบจากคำบอกเล่าหรือตำรับตำราจำต้องตกอยู่ในห้วงแห่งความวิพากษ์วิจารณ์กว่าจะยุติลงปลงใจเชื่อได้ก็ต้องรบกับคำติชมที่เกิดขึ้นภายในอย่างหนักดีไม่ดีอาจแพ้ตัวเองได้โดยเข้าใจว่าตนเป็นฝ่ายได้เปรียบเพราะการตัดสินหรือการให้คะแนนจากการวิจารณ์นั้นก็ได้เพราะปกติจิตสามัญเรามักส่งออกข้างนอกมากกว่าส่งเข้าข้างใน ผลที่รับจึงมักแพ้ตัวเองเสมอ วิธีท่านแก้จิตท่านเองและหญิงคนนั้นให้คลายจากปฏิกูลสัญญาความเบื่อหน่ายในอาหาร และในชีวิตความเป็นอยู่แห่งอัตภาพร่างกายของตนและของผู้อื่นนั้น เป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับพวกเราที่กำลังตกอยู่ในปัญหานี้ซึ่งอาจจะเจอเข้าวันใดก็ได้ จึงได้นำมาลงไว้เล็กน้อยเท่าที่จำได้ดังนี้ ขณะพิจารณาอาหารความรู้สึกที่เกิดขึ้นในเวลานั้นท่านว่าท่านกับหญิงคนนั้นมีความรู้สึกต่ออาหารคล้ายคลึงกันคือ พอพิจารณาเป็นปฏิกูลทั้งอาหารใหม่ที่กำลังผสมอยู่ในบาตรทั้งอาหารเก่าที่ผสมกันอยู่ในร่างกายและนำสิ่งเหล่านั้นมาเทียบเคียงกันโดยถือภายในเป็นหลักยืนตัวแห่งความเป็นปฏิกูล เมื่อพิจารณาหนักเข้าและเทียบเคียงกันหนักเข้า อาหารที่อยู่ในบาตรค่อยเปลี่ยนสภาพจากความเป็นอาหารที่น่ารับประทานไปโดยลำดับจนกลายเป็นสิ่งปฏิกูลไปเช่นเดียวกับส่วนภายในอย่างชัดเจนและเกิดความสลดใจเบื่อหน่ายขึ้นเป็นกำลังแต่เดชะเวลานั้นท่านอยู่เพียงองค์เดียวจึงมีโอกาสได้พิจารณาแก้ไขกันเต็มกำลังความสามารถอยู่พักใหญ่จิตจึงได้ยอมรับความจริงและฉันได้อย่างปกติธรรมดาแต่จะรอไว้ลงตอนท่านสั่งสอนหญิงคนนั้นซึ่งมีเนื้อธรรมอย่างเดียวกันนับแต่วันนั้นมาท่านจึงได้เห็นความผาดโผนของจิตว่าเป็นไปได้ต่างๆไม่มีประมาณและเพิ่มความระมัดระวังต่อการพิจารณาขึ้นอีกเพื่อความละเอียดถี่ถ้วน โดยใช้อุบายพลิกแพลงหลายเล่ห์หลายเหลี่ยมหลายสันพันใน จนเป็นที่แน่ใจต่อการงานนั้นๆไม่ให้ผิดพลาดไปได้จิตก็นับวันฉลาดแยบคายต่อการพิจารณาไม่มีสิ้นสุด เมื่อท่านมาพักอยู่วัดหนองผือก็มีหญิงคนดังกล่าวมาเล่าถวายซึ่งมีลักษณะคล้ายคลึงกัน ท่านจึงได้อธิบายให้เธอฟังในเวลานั้นบรรดาพระและเณรก็พลอยได้ฟังธรรมพิเศษจากท่าน โดยยกท่านขึ้นเป็นต้นเหตุแห่งการแสดงว่าเรื่องทำนองที่โยมเป็นนี้อาตมาก็เคยเป็นมาแล้วและเข้าใจกลมารยาของกิเลสประเภทสวมรอยหรือประเภทบังเงามาแล้วถ้าเทียบก็นี่แลคือมหาโจรระดับคนชั้นผู้ดี ซึ่งแต่งตัวสวยงามโก้หรูราวกับท้าวสักกะเทวราชและนางสุชาดามาจากแดนสวรรค์เดินผ่านผู้คนสังคมชั้นไหนไม่มีใครสงสัยว่าเป็นสัตว์นรกในร่างแห่งมนุษย์เลยเขาจึงสนุกอยู่และไปไหนมาไหนได้อย่างองอาจ ราวกับนักปราชญ์ในแดนมนุษย์ผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องไม่มีใครจับตัวได้ง่ายๆเพราะแผนการที่ทำนั้นเกินกว่าความรู้สึกของมนุษย์ทั่วไป จะนึกสงสัย นอกจากผู้มีนัยตาแหลมคมมีปัญญาฉลาดและได้รับการศึกษากลมารยาของพวกนั้นในทางนี้มาโดยเฉพาะเช่นเจ้าหน้าที่จึงจะรู้เท่าทันและจับตัวมาลงโทษได้นอกนั้นมันลูบศีรษะเอาจนเกลี้ยงไม่มีผมเหลือค้างอยู่เลย กิเลสประเภทนี้มีลักษณะอย่างนั้นแลมันคอยแทรกเข้ากับความปฏิกูลแห่งธรรมที่ปัญญาอย่างไม่ถึงจนได้ ส่วนความมุ่งหมายของธรรมที่พิจารณาให้เป็นปฏิกูลนั้นเพื่อตัดความโลภความหลงในอาหารซึ่งเป็นเครื่องผูกพันจิตใจให้กังวลหม่นหมองต่างหากไม่ได้เป็นปฏิกูลเพื่อส่งผลให้คนอดตายและฆ่าตัวตาย ซึ่งเป็นเรื่องของกิเลสพวกนี้มาบังเงาแห่งธรรมทำหน้าที่ของตนแบบโลกที่ถูกกิเลสชักจูงทำกัน แต่เป็นปฏิกูลแบบธรรมคือ ส่วนปฏิกูลก็รับทราบว่าเป็นปฏิกูล ส่วนที่ต้องอาศัยก็ยอมรับว่าต้องอาศัยกันไปตลอดกาลของขันธ์ ดังร่างกายก็เป็นส่วนหนึ่งแห่งความปฏิกูล อาหารก็เป็นส่วนหนึ่งแห่งความปฏิกูล ของปฏิกูลด้วยกันอยู่ด้วยกันก็ได้ไม่เป็นข้าศึกต่อกันไม่ควรแยกจากกันโดยการไม่ยอมรับประทานอาหาร ซึ่งเป็นความเห็นผิดไปตามกิเลสประเภทสวมรอยหรือบังเงา ส่วนผู้พิจารณาคือใจก็เป็นส่วนหนึ่งต่างหากจากสิ่งปฏิกูลนั้นๆไม่ได้มีส่วนแปดเปื้อนด้วยสิ่งดังกล่าวพอจะให้เกิดความเบื่อหน่ายเกลียดชังขนาดลงกันไม่ได้ ธรรมคือความพอดีทุกแขนงของธรรมการพิจารณาทั้งหลายไม่ว่าส่วนใดหรือสิ่งใดก็เพื่อลงสู่ธรรมคือความพอดีไม่ปีนเกลียว การพิจารณาปีนเกลียวจนอาหารกับร่างกายและกับใจลงกันไม่ได้นั้นคือเรื่องของกิเลสโดยตรง ไม่สงสัยว่าเป็นสิ่งที่ควรติดใจและดำเนินต่อไป ต้องพิจารณาจนความปฏิกูลทั้งข้างในข้างนอกลงกันได้ใจเป็นกลางอยู่สบายนั่นแล จึงถูกกับความมุ่งหมายของธรรมไม่ลำเอียงดังที่กำลังเป็นอยู่เวลานี้ความปฏิกูลก็เป็นธรรมเครื่องแก้ความลืมตัวที่ไปสำคัญว่าสิ่งนั้นสวยงามสิ่งนี้อร่อยอร่อยน่ารักน่ารับประทานนั่นเองเมื่อพิจารณาจนจิตผ่านความลืมตัวขั้นนี้ไปแล้ว ใครจะไปหาบหามกอบโกยเอาความปฏิกูลไปนิพพานด้วยเล่าเพราะเหล่านี้เป็นเพียงทางเดินเพื่อพระนิพพานอันเป็นธรรมไม่เกาะเกี่ยวข้องแวะกับสิ่งใดในสมมุติเมื่อจิตติดความสวยงาม ก็เอาปฏิกูลมาแก้ จิตติดชังก็เอาธรรมเมตตามาแก้ติดโลภก็พิจารณาความเห็นแก่ตัวจัดมาแก้ไขกัน ติดหลงคำว่าหลงนี้ลึกซึ้งมาก แต่จะอธิบายย่อๆพอได้ความ เอาโอปนยิกธรรมคือพิจารณาดูใจตัวลุ่มหลงกับสิ่งเกี่ยวข้องอันเป็นอุบายรู้ตัวและแก้กันไปโดยลำดับติดโกรธก็พิจารณาตัวโกรธที่กำลังเป็นไฟเผาตัวอยู่ภายในก่อนจะระบาดออกไปเผาผู้อื่น จนเห็นโทษแห่งความโกรธของตัว เมื่อพิจารณาถูกจุดสิ่งเหล่านั้นก็ค่อยเบาลงและดับไปเองเพราะไม่มีเครื่องส่งเสริมมีแต่เครื่องตัดรอน กิเลส จะได้อาหารที่ไหนมาเลี้ยงให้อ้วนหมีพีมันสืบอายุต่อไป เมื่อไม่มีใครยินดีด้วยช่วยประคับประคอง มันต้องตายแบบสัตว์ไม่มีเจ้าของแน่นอนไม่ต้องสงสัย เคยเห็นไม่ใช่หรือ พระประวัติของพระพุทธเจ้าและสาวกท่าน ท่านส่งเสริมหรือท่านฆ่ามันเล่า ผลของท่านที่รับเป็นอย่างไรบ้างอัศจรรย์ไหม ใครบ้างในโลกเสมอเหมือนท่านแต่พวกเราทำไมมีแต่พากันตั้งหน้าตั้งตาส่งเสริมประคองเลี้ยงดูมันจนเหลือเฟือแต่ตัวเองกลับจะตายยังไม่สนใจคิดกันบ้างบ้านเรือนตึกห้างเรือนโรงต่างๆก็อยากได้ร้อยชั้นพันชั้นเครื่องประดับตกแต่งต่างๆก็อยากได้ดาวบนฟ้ามาประดับให้งามระยับ จับตาถูกใจกิเลสตัวไม่มีความอิ่มพอ เงินทองก็อยากได้กองใหญ่สูงจรดฟ้า มองมาจากทิศใดก็เห็นแต่กองสมบัติของตนคนเดียว แม้สถานที่จะเต็มไปด้วยกองสมบัติจนเจ้าของไม่มีที่อยู่หลับนอนก็ยอมทนทุกข์เอา ขอแต่ให้มีให้ได้อย่างใจอย่างกิเลสก็เป็นพอ สามีภรรยาหญิงชายมีเท่าไหร่ในโลกก็อยากไปเที่ยวคว้านมาเป็นของตัวคนเดียวไม่ยอมให้ใครมายุ่งเกี่ยวเพราะจะผิดใจกิเลสตัวมหาโลภที่เป็นจอมโลกบนหัวใจ ว่าอย่างไรจะยอมอดตายไปกับความปฏิกูลจำพวกมารสวมรอยหรือจะยอมรับประทานไปตามความพอดีคือธรรม ด้วยสติปัญญาเป็นเครื่องแบ่งสรรปันส่วน อาตมาเคยเป็นมาแล้วและเคยรบจนเห็นดำเห็นแดงกันมาแล้วจึงกล้าพูดอย่างไม่อายและไม่กลัวใครจะว่าบ้าหรือว่าอะไรทั้งสิ้น นี่แหละคือความรู้แฝงธรรม จงทำความเข้าใจไว้เสียแต่บัดนี้ นักภาวนาที่เกิดความรู้ความเห็นไปต่างๆบางรายที่เป็นขึ้นในแง่ธรรมอื่นๆไม่มีผู้เตือนจนน่าสมเพชเวทนาของพาหิรชนและชาวพุทธด้วยกันก็เพราะความรู้ประเภทนี้แลนี่ยังดีมีผู้เตือนไว้ก่อน ยังไม่ถึงขนาดยอมอดตายหรือร้องตะโกนว่าเบื่ออาหารเบื่อร่างกายของตัวเบื่อโลกที่เต็มไปด้วยของปฏิกูลเกลื่อนแผ่นดินถิ่นอาศัย ตลอดที่นอนหมอนมุ้งส่งกลิ่นฟุ้งไปทั่วพิภพความจริงกลิ่นที่ว่านั้นไม่มีแต่เป็นขึ้นเพราะสัญญาความสำคัญหลอกลวงตนจนกลายเป็นความเชื่อมั่นจมดิ่งที่ยากจะถอนตัวนี่เป็นคำสรุปของการแสดงที่จวนท่านจะยุติอันเป็นเชิงชักถาม แล้วแสดงต่อไปเล็กน้อยก็จบลง พอการแสดงธรรมจบลง หญิงคนนั้นแสดงอาการยิ้มแย้มแจ่มใส ราวกับไม่ใช่หญิงคนที่แบกทุกข์เพราะความเบื่อหน่ายมาหาท่านนั้นเลย เท่าที่จำได้ก็นำมาลงเพียงเล็กน้อยน่าเสียดายธรรมกันนี้ที่ไม่เคยได้ยินได้ฟังจากใครที่ไหนมาก่อนเลย เพิ่งมาประสบเอาโดยบังเอิญตอนที่ท่านแสดงแก่หญิงคนที่มาเล่าถวายท่านเท่านั้นแต่ก่อนก็ไม่เคยมีใครมาเล่าถวายพอได้ฟังบ้างเป็นขวัญใจ ธรรมนี้ผู้เขียนให้ชื่อว่าธรรมขวัญใจเพราะฟังแล้วจับใจไพเราะเหลือจะพรรณนาให้ถูกกับความจริงที่ท่านแสดงได้จากนั้นท่านก็ไม่เคยแสดงแก่ใครที่ไหนอีกเลย